งานอันนี้เราเริ่มต้นมาจากนะครับเวทีของ Man Hot Star Thailand
ค่ะ
นะครับผมเราจะเอาเวทีไทยสู่เวทีโลกนะครับผมโดยเวทีปลายปีเนี่ยที่สนับสนุนเงินรางวัลที่เงินสดที่1 ล้านบาทนะครับผมเราได้ชี้แจงในการแถลงข่าวไปแล้วว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากเพจทุกเพจสื่อทุกสื่อนะครับผมช่วยกันแชร์แล้วก็โปรโมทให้น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดได้มีโอกาสได้เข้ามาประกวดในที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็เรายังมีความคาดหวังนะครับผมว่าจะเอาเวทีของเราเนี่ยที่ถือลิขสิทธิ์โดยคนไทยนะครับผมได้ ออกสู่สายตา นานาประเทศนานาอารยประเทศต่อไปนะครับผม
คือจะขายลิขสิทธิ์ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วอันนี้เราอยากตีตลาดยุโรปหรือเอเชียหรือว่า
เราเริ่มต้นเราขอที่เอเชียก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
และอันนี้เปิดรับสมัคร
เรา
วันที่22
ใช่เราตอนนี้เราเริ่มเปิดรับสมัครครับแล้วก็วันที่23 กรกฎาคมนะครับผมเราจะมีการออดิชั่นที่ภาคเหนือก่อนใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับภาคเหนือภาคใต้แล้วก็มาจบที่ภาคกลางคอนเซ็ปต์ของเราเป็นสิงห์เหนือกับเสือใต้แล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันที่ภาคกลางนะครับผม
อายุคนสมัครอายุเท่าไหร่คะ
อายุตอนนี้ที่เราดูไว้ตั้งแต่18จนถึง35 30ก็กำลังอร่อยนะ
เหตุผลเพราะอะไรฮะเหตุผลเพราะอะไรครับ
เสร็จเรามีแกลบที่กว้างขึ้นเราต้องการเปิดโอกาสให้คนที่วัยเลข3ดูแลตัวเองวันนี้ถ้าทุกคนได้สังเกตดูผู้ชายอายุเลข3ก็ไม่แย่ไม่ได้น้อยหน้าเด็กอายุ20เลยเราเปิดโอกาสให้
ครับ
ทุกคนนะครับผม
แล้วเป้าหมายของเวทีอะสูงสุดที่จะให้ผู้ได้ชนะไป สู่ไหนครับ
คือเป้าหมายของเราหลักๆคือเด็กที่ประกวดเสร็จต้องมีงานทำ นะครับผมไม่ใช่ประกวดเสร็จแล้วไม่มีงานต่อ เงินรางวัลน้องใช้ได้แป๊บเดียวนะครับผมแต่ความคาดหวังของเราจริงๆคือน้องๆต้องมีงานทำอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมงานที่ทำก็ดูจากเด็กที่ประกวด Man Hot Star Thailand ทั้ง5คนน้องๆทุกคนมีงานนะครับผม ได้ซีรีส์ ได้หลายๆอย่างในวงการบันเทิงนะครับผมได้โอกาสจากผู้ใหญ่แล้วก็ยังได้รับโอกาสจากสื่อเพจทุกเพจที่พี่ๆมาวันนี้เพราะผมก็ในฐานะเจ้าของเวทีผู้จัดการขอบคุณจริงๆนะครับยังไงต้องฝาก Man Hot Star ในเพราะเป็นเวทีที่ถือลิขสิทธิ์โดยคนไทย ทำโดยคนไทยแล้วเราอ่ะจะโตไปด้วยกันนะครับผมเราต้องฝากพวกพี่วันนี้ถ้าเวทีไม่มีเพจไม่มีสื่อไม่มีผู้สนับสนุนมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้ครับ ก็ต้องมีพวกพี่ๆคอยสนับสนุน ดังนั้นก็ผมก็ในฐานะเจ้าของเวทีเนาะก็ต้องขอฝากแล้วก็ช่วยผลักดันน้องๆทั้ง5คนให้ไปสู่ในที่ที่น้องสมควรแล้วก็สมบูรณ์แบบ เราไม่ได้คาดหวังเด็กที่มีหน้าตาดีแต่เด็กต้องมี mindset ที่ดีด้วย นะครับ
แล้ว อย่างนี้คนมงอ่ะต้องบอกว่าคนมงจากเวที Man Hot Star นี้จะแตกต่างกับคนมงของเวที International ยังไง
เราต้องดูอย่างนี้ครับผมก็มีความคาดหวังด้วยเราถึงเอาเงินรางวัลที่สูงขึ้นแล้วก็เราดูให้ผู้สนับสนุนหลายๆคนเข้ามาช่วย cast เพราะเด็กที่จบไปเนี่ยเด็กที่จบมิสเตอร์อินเตอร์เนี่ยอย่างน้อยเขามีงานและเป็นพรีเซนเตอร์ของผู้สนับสนุนหลักอย่างแบรนด์สว่างสิริกรุ๊ปมองเฟอร์เนี่ยล็อกเป็นพรีเซนเตอร์ชัวร์อยู่แล้วนะครับ
ขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์หลักนะครับ ตรงนี้ขอแทรกนิดนึงขอเป็นขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์หลักของทั้งสองแบรนด์นะฮะ
คือเราจึง ต้องหาเด็กหรือช่วยกันเฟ้นหาเด็กที่มีความรู้ความสามารถจริงๆแล้วก็ทักษะการใช้ภาษาก็สำคัญนะครับผมก็ต้องฝึกฝนหุ่นสำคัญหน้าตาสำคัญ5 character 5แบบเหมาะตรงไหนไปตรงนั้นครับ น้องๆทุกทั้ง5ก็ยังมี mindset แล้วก็ยังสามารถเข้าร่วมของเราได้แต่เราก็ยังค้นหาเด็ก เหมือนเขาเรียกอะไรนะบัวที่ยังอยู่ใต้น้ำอยู่เราต้องดึงน้องออกมาให้ได้ด้วยเงินรางวัลเนี่ยแหละครับ
แล้วสำหรับน้องๆที่มีสังกัดนะครับสามารถมาประกวดได้ไหมหรือต้องเปลี่ยนสัญญาอะไรยังไงไหมครับ
น้องๆที่มีสังกัดเอางี้ดีกว่าผมจะพูดในฐานะผมเป็นเจ้าของเวทีเด็กอยู่ได้ ต้นสังกัดอยู่ได้เจ้าของเวทีอยู่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจัดทำเวทีเราไม่ได้มุ่งหวังมุ่งค้าหากำไรจากตัวน้องเราต้องการให้เด็กอยู่ได้แล้วก็ผู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้คนดูแลน้องก็ต้องช่วยผลักดันน้องไม่ใช่ดึงน้องผมอยากว่าปล่อยน้องออกมาเงินรางวัลคุณได้น้องได้กองประกวดก็ได้ภาพลักษณ์ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นผมถึงบอกว่า มันจำเป็นแล้วที่วันนี้ไม่ใช่เก็บเด็กไว้แล้วเด็กเดินต่อไม่ได้ปล่อยเด็กออกมาแล้วก็มาพัฒนาเด็กกันเอาเด็กไทยเนี่ยสู่เวทีโลกให้ได้เพราะปัญหาหลักๆของการจัดประกวดเนี่ยคือโมเดลลิ่งไม่ปล่อยเด็ก ก็คือติดหนี้ติดนั่นติดนี่เด็กจะเข้าเซ็นสัญญากับช่องก็ติดนู่นติดนั่นติดทำไม่ได้ผมมีความมุ่งหวังอย่างเดียวเลยว่าเวทีเราเนี่ยอยากเอาเงินรางวัลมาล่อคุณน่ะกิน 30% ผมไม่ติดแต่เด็กต้องอยู่รอดนะดูแลน้องด้วยเราเจ้าของเวทีเราไม่ได้ไปหากินกับเด็กอยู่แล้ววันนี้เรามีผู้สนับสนุนที่ให้เงินรางวัลเราสูงเพื่อต้องการผลักดันให้เด็กไทยสู่เวทีโลกจริงๆนะครับ
แสดงว่าเวทีอะสนับสนุนสำหรับคนถ้ามีติดสัญญาเรามาคุยกันได้
ได้มาคุยได้ครับ
แล้วก็สนับสนุนแต่ไม่ได้หมายว่าเราจะล็อกเด็กไว้ที่เวทีใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเราไม่ได้ล็อกครับคือเด็กอะผมบอกเลยว่าถ้าเด็กมีงานทำเราดีใจเราอยากให้เด็กเดินได้เพราะทุกวันเนี่ยการประกวดของประเทศไทยอ่ะจบแล้วหายยิ่งผู้ชายเนี่ยยังไม่มีเวทีไหนที่จะมีการพัฒนาต่อเนื่องคือโอเคส่งไปเมืองนอกจริงแล้วเด็กไปทำอะไรคุณต้องให้คำตอบนี้ให้ได้ด้วยอย่างของผมว่าเด็กไม่ต้องไปเมืองนอกหรอกเด็กอยู่ในไทยเด็กก็รวยได้ทำได้คือเด็กต้องทำงานเด็กต้องมีงานครับสำคัญเด็กต้องเข้าช่องได้เด็กต้องมีการแสดงได้เพราะว่าของเราอ่ะมันเน้นคอนเซ็ปต์ไปในทาง
ถูกต้องครับ
luxury เราไม่ได้ขายโป๊เปลือยนูดนะครับเราต้องสแกนทุกครั้งเนาะยังไงก็ต้องฝากด้วยครับประชาสัมพันธ์ผู้ organize ทั้งหลายหรือคนที่ดูแลทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยปล่อยเด็กออกมาให้เด็กได้เติบโตในเส้นทางที่เขาชอบและเส้นทางที่เขาสนใจวันนี้เขาฝากชีวิตไว้กับพวกคุณแต่คุณดูแลเขาได้ขนาดไหน นะครับยังไงก็ปล่อยเด็กออกมาคุณอยู่ได้กองประกวดอยู่ได้และเด็กต้องอยู่รอดและปลอดภัยขอบคุณครับ
แล้วอยากให้บอม เชิญชวนให้คนมาสมัครประกวดนะครับ
ครับบอมเองที่เป็นฐานะผู้จัดการการประกวดนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆทุกคนเนาะที่ มีความฝันและมีความพร้อม เพราะว่าเวทีนี้เรามองหาคนที่พร้อมทุกด้าน อย่างดู top 5 ของเราคือพร้อมทุกด้าน แต่ว่าอาจจะพร้อมกันคนละด้านคนละแบบ แต่ทุกคนคือที่สุดของแต่ละที่way ของเขาบอมก็อยากจะขอเชิญให้ทุกคนเนี่ยมา ร่วม ในวงการของเรามาร่วมในเวทีของเรา เพราะว่าบอมเชื่อว่าพี่บอยเองพี่ตินเองเนี่ยสามารถผลักดันเด็กๆทุกคนเนี่ยไปได้ไกลครับ
ใช่ครับ
I want to invite everybody out there to come and apply and give it a shot because you never know what'll happen. Like I mentioned earlier, it was my first time going to a beauty pageant, and I just kind of was like, okay, let's just do it and see what happens. And I never knew, I never thought that I'd be standing here today, being a winner of a male beauty pageant and going to a international pageant, getting all the work that I'm receiving. So I'm very, very grateful. I just want to say thank you to everybody that supported me since day one. I love you guys so much. Thank you all. Wish you all the best of luck.
Thank you.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 .